สวัสดีครับทุกท่านครับหลังหลุดคลิปนี้มีความคิดเห็นของแฟนมวยทั่วโลกมาฝากกันนะครับสำหรับศึก ONE 157 การชิงชัยในศึก ONE Championship มวยไทยเวิลด์กลางปีรุ่นฟลายเวทรอบก่อนรองชนะเลิศ The Iron Man รถถัง จิตรเมืองนนท์ได้โคจรมาพบกับจาค็อบ สมิธกำปั้นขาลุยจากอังกฤษโดยการแข่งขันระหว่างทั้งคู่นั้นได้ทำการแข่งขันมาแล้วตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาซึ่งผลการแข่งขันของทั้งคู่นั้นปรากฏว่ารถถังไล่กระหน่ำทั้งหมัดและศอกเข้าใส่จาค็อบจนใบหน้าของจาค็อบนั้นเต็มไปด้วยเลือดตั้งแต่ยก 2 ทำให้แชมป์ชาวไทยสามารถคุมเกมเอาไว้ได้ตลอดทั้งเกมก่อนจะเข้าวินคว้าชัยไปอย่างขาดลอยด้วยคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ซึ่งภายหลังจบเกมภาพการต่อสู้ที่น่าประทับใจก็คือการที่รถถังรีบเข้าไปกอดและขอโทษจาค็อบด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วคุกเข่ากราบขอโทษจาค็อบนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยให้เกียรติคู่แข่งขันที่มีอายุมากกว่าสร้างความประทับใจให้กับแฟนมวยอย่างมากนอกจากนี้แฟนมวยก็ได้พูดถึงฟอร์มการชกของรถถังครั้งนี้ว่ามีความเปลี่ยนไปจากการชกที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปฟังมุมมองความคิดเห็นจากแฟนมวยกันว่าจะเป็นอย่างไรไปกันเลยครับ โดยคนแรกนั้นเข้ามากล่าวว่ามันคือชัยชนะที่น่าทึ่งหลังจากความพ่ายแพ้ของรถถังในการต่อสู้ MMA กับดิมิเทียจอห์นสันการชกครั้งนี้เขาดูเยือกเย็นมีความแม่นยำทรงพลังมากขึ้นแสดงให้เห็นว่าเขาได้เรียนรู้อะไรมากมายในช่วงเวลานั้นและการได้ฝึกซ้อมกับซุปเปอร์บอนทำให้รถถังได้รับชัยชนะคนถัดมาได้กล่าวว่ารถถังเป็นสัตว์ร้ายสมิธเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมแต่รถถังก็สู้อย่างไม่หยุดยั้ง แล้วแฟนคนต่อมาครับก็ได้ตอบคอมเมนต์นี้ว่า รวดเร็วทรงพลังทนทาน IQ สูงโดดเด่นไม่ถอยและตอบสนองได้ดี คอมเมนต์คนถัดมาครับบอกว่ารักผู้ชายคนนี้ที่สุดให้เกียรติคู่ต่อสู้เมื่อการแข่งขันจบลงการชกมันน่าดูมากการต่อสู้ครั้งนี้ดูแตกต่างไปจากไฟต์ปกติของเขามากฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นการต่อสู้ของเขาในครั้งต่อไป คนถัดมาได้ตอบคอมเมนต์นี้ต่อว่าเขาให้เกียรติคู่ต่อสู้แต่ชัยชนะครั้งนี้มันค่อนข้างยากสำหรับเขาคอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่าฉันคิดว่าสมิธหงุดหงิดที่รถถังไม่ได้มาแบบแลกหมัดเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้รถถังกลับวางแผนชกแบบรอจังหวะ2และมันก็ได้ผลดีมากคนต่อมาครับรถถังดูไร้เทียมทานในครั้งนี้ ความคิดเห็นคนถัดมาได้กล่าวว่ายินดีด้วยรถถังและเคารพน้ำใจนักกีฬาของคุณคนถัดมาได้บอกว่าหลงรักรถถังการต่อสู้ที่น่าทึ่งน่าตื่นตาตื่นใจ แฟนคนต่อมาครับได้ตอบต่อว่าฉันก็เหมือนกัน ความคิดเห็นคนต่อมาได้กล่าวว่าการชกของรถถังดูคมขึ้นเร็วขึ้นและฉลาดมากขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนตอนนี้มันดูขัดเกลามากและความหลากหลายในการใช้ศอกก็ดีมากเช่นกันคนต่อมาได้บอกว่ารถถังมีสัญชาตญาณขั้นเทพ คนถัดมาได้ตอบต่อจากคอมเมนต์นี้ว่าปฏิกิริยาและจังหวะของเขาอยู่อีกระดับคอมเมนต์คนต่อมาครับการชกครั้งนี้มันโหดมากรถถังเป็นสัตว์ประหลาดขอบคุณ ONE Championship คอมเมนต์คนถัดมาบอกว่าโหดร้ายและแม่นยำด้วยพลังความเร็วรถถังเป็นเครื่องจักรคนถัดมาครับรถถังมันก็แค่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง มุมมองคนถัดมาได้กล่าวว่าเห็นได้ชัดว่ารถถังเป็นเครื่องจักรของนักสู้เสมอแต่รถถังคนนี้เวอร์ชั่น 2.0 ที่สงบและจังหวะแต่ละช็อตของเขานั้นอันตรายถึงชีวิตฉันรู้สึกเสียใจกับอาการบาดเจ็บของคู่ต่อสู้ของเขา ความคิดเห็นคนต่อมาได้กล่าวว่าการเคลื่อนไหวของศีรษะและการป้องกันตัวของเขาเป็นสิ่งที่ดีจริงๆมาต่อกันที่มุมมองของคนต่อมาครับได้กล่าวว่ารถถังโฉมใหม่ดูเหมือนว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาก คอมเมนต์คนต่อมาครับให้ตายเถอะเขารอดจากการใช้ศอกพวกนั้นได้อย่างไรคอมเมนต์นี้หมายถึงการที่สมิธนะครับโดนศอกของรถถังจนใบหน้านั้นเต็มไปด้วยเลือดแต่ว่าก็ยังยืนหยัดสามารถสู้จนจบการแข่งขันได้นะครับคอมเมนต์คนถัดมาครับบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้จบแบบนี้เสมอระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและฉันคิดว่าบางทีสมิธประเมินรถถังต่ำเกินไปคนถัดมาบอกว่าในยกที่3สงสารสมิธมากรถถังไม่อยากทำร้ายเพราะเห็นรอยบาดแผลลึกๆของเขา คอมเมนต์คนต่อมาครับเขาดูแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงความอดทนและทรงผมด้วย ความคิดเห็นคนต่อมาได้กล่าวว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้แล้วและเขาดูดีขึ้นมากกว่าเดิมในการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่น่าเชื่อ คนถัดมาได้ตอบต่อจากคอมเมนต์นี้ว่าเพราะเขาเป็นซุปเปอร์ไซย่า มาต่อกันที่มุมมองคนต่อมาครับผ่านไปไม่กี่เดือนมหากาฬกลับมายินดีด้วยรถถังคนต่อมาครับได้บอกว่าสมิธเคยต่อสู้กับนักสู้ตัวฉกาจและสามารถเอาชนะพวกเขาได้ดังนั้นเขาจึงคิดว่าเขาสามารถเอาชนะรถถังได้ประเด็นก็คือเขาไม่เคยชกมวยไทยมาก่อน คนถัดมาครับฉันอยากรู้มากว่ารถถังจะเปลี่ยนการต่อสู้ของเขาในการต่อสู้เมื่อเขาอายุ 30 ปีกลางๆหรือไม่หลายครั้งที่ฉันเคยเห็นแชมป์โลกสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ในช่วงอายุ 30 ปีแล้วเขาก็เลิกเล่นคนต่อมาก็ได้เข้ามาตอบต่อจากคอมเมนต์นี้ว่าฉันคิดว่าเขากำลังเปลี่ยนไปชกแบบ MMA ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปลี่ยนความบ้าคลั่ง คนต่อมาได้ชมรถถังว่ารถถังเวลานอกสังเวียนเขาดูอ่อนน้อมถ่อมตนเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเป็นกันเองแต่ในการต่อสู้เขาคือนักฆ่า คอมเมนต์คนต่อมากล่าวว่าสมิธทำพลาดอย่างใหญ่หลวงโดยรักษาระยะห่างกับรถถังตลอดการชกบวกกับกลยุทธ์ที่ย่ำแย่ฉันรู้สึกแย่มากสำหรับเขาและอาการบาดเจ็บที่เขามีคนถัดมาบอกว่าไฟนี้รถถังมานิ่งชกละเอียดมากขึ้นมีศอกที่เยอะขึ้นหาจังหวะดักศอกได้ดีคู่ต่อสู้แตกยับเลือดอาบรถถังชกได้ดีมาก คนต่อมาได้คอมเมนต์ต่อจากเมนต์นี้ว่าเดินลุยตลอดทั้งเกมสุดแล้วคนนี้คนถัดมาครับรอดูว่าเขาจะสามารถชกได้ถึงอายุ 40 ปีหรือไม่แต่นั่นมันก็คุ้มค่าที่จะได้รับชม คนต่อมากล่าวว่ารถถังกำลังเติบโตมาดูกันดีกว่าเทคนิคที่เขาใช้ไม่ใช่มวยไทยล้วนๆโดยเฉพาะเทคนิคการต่อยของเขา คนต่อมาครับนี่คือการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมฉันเป็นแฟนมวยมาตลอดชีวิตและฉันชอบดูเด็กคนนี้ต่อสู้เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมด้วยความเคารพจากสหราชอาณาจักร คอมเมนต์คนถัดมาบอกว่าดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มรู้วิธีการรักษาสมองของเขาในช่วงบั้นปลายของชีวิตแม้ว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนเขาให้เป็นนักสู้ที่ดีกว่าคนอื่นในทัวร์นาเมนต์นี้เขาแข็งแกร่งและโอกาสเดียวที่รถถังจะชนะคือการเป็นนักสู้ที่ดีกว่าคนต่อมาได้กล่าวว่าให้ตายฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมวยไทยเลยแต่มันดูน่ากลัวพูดตรงๆว่าเด็กอังกฤษโดนรุมกระทืบแต่ว่าเขาก็ยังแข็งแกร่งไม่ยุบง่ายๆคนถัดมาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าดูใบหน้าของจาคอบเต็มไปด้วยเลือดแต่มองไปที่รถถังไม่มีอะไรบนใบหน้าของเขาความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่าระวังศอกของนักมวยไทยมันคมเหมือนกับมีดแต่ครั้งนี้รถถังดูสงบมากและอันตรายกว่าที่ผ่านมาการชกแบบไม่ก้าวร้าวเหมือนแต่ก่อนคนถัดมาได้บอกว่าสมิธผู้น่าสงสารได้รับความเสียหายมากเกลียดการดูสิ่งนี้หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรรถถังเป็นสัตว์ร้ายแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นมุมมองความคิดเห็นเพียงบางส่วนของแฟนมวยทั่วโลกที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อการชกของทั้งคู่ซึ่งแปลโดยใช้โปรแกรมอัตโนมัติข้อความบางข้อความอาจจะไม่ตรงกับต้นฉบับมากนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับหากดูจบแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปและก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ